ที่นี่ Wat Salaonakok บอกกล่าวคุณคุณ บารมีหลวงพ่อค้ำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย บารมีหลวงพ่อค้ำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย
สาธุทุกท่าน วันนี้ก็คุณเจ้า อันนี้ก็ตั้งแต่เช้าวันนี้ตลอดทั้งวันนะ พระคุณเจ้า แล้วก็อีญาติโยมนะ ก็ได้ทำความสะอาดปัดกวาดใบไม้ ภายในบริเวณวัดเพื่อเตรียมงานการประชุมของคณะสงฆ์นะ ซึ่งจะมีขึ้นนะที่ Wat Salaonakok เลยต้องมีการเตรียมสถานที่ความพร้อมเพื่อรองรับพระเถรานุเถระที่จะมาประชุมนะที่ Wat Salaonakok นะ ทุกท่านก็เลยปัดกวาดทำความสะอาดเพื่อให้วัดดูดีมีความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในส่วนนี้นะก็จัดปัดกวาดทำความสะอาดอย่างแรงแข็งขัน ทุกรูปทุกท่านก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาดบริเวณวัดนะ ในส่วนของป่าบริเวณของวัดนะก็ให้สะอาดให้ร่มรื่นนะ สะอาดให้ร่มรื่นในส่วนนี้นะ ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจของทุกท่านนะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะ เพื่อให้วัดเราสะอาด เพื่อรองรับพระมหาเถรานุเถระคณะสงฆ์ที่จะมาประชุมสัญจรที่วัดของเราในโอกาสข้างหน้า ในโอกาสข้างหน้า ในวันข้างหน้านะ ก็จากสถานที่สกปรกรกรุงรัง เนื่องจากวัดของเรามีบุคลากรน้อย พระไม่กี่รูป สามสี่รูปนะ ก็อาศัยผนึกกำลังนะ อดทนและก็ต่อสู้ กวาดใบไม้ที่หล่นจากต้นนะ ทับถมมาหลายเดือน หลายเดือนก็ทำให้บริเวณวัดนะก็สะอาดดูดีระดับหนึ่งนะ ระดับหนึ่งก็เพื่อพร้อมนะ เพื่อเตรียมงานความพร้อมในการที่จะพัฒนาวัดของเราให้ดูดีมีระเบียบให้เกิดความสะอาดความร่มรื่นต่อไป ส่วนนี้ก็ทุกคนก็ได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละอย่างสองอย่าง ตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาก็ถึงเวลาช่วงเย็นก็เลยทำให้บริเวณสถานที่ตรงนี้นะก็สะอาดดูดี มีความสวยงาม มีความงดงามนะ หลังจากที่ทิ้งให้รกเป็นเวลาหลายเดือนนะ เพราะว่าบุคลากรน้อย ก็ถ้าไม่มีงานเราก็ไม่ลุยงานถึงขนาดนี้นะ ก็ทำให้ทุกรูปนะ สู้งานอย่างแรงแข่งขัน อย่างออกแรงแข่งขันเลยทีเดียวนะ ก็นะ ในส่วนนี้ก็ขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ส่วนความตั้งใจนะของทุกท่านนะ ของทุกท่าน แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็เราจะได้ทำห้องน้ำด้านทิศตะวันออกใกล้กับฌาปนสถาน เวลามีงานศพมา พบศพมาก็จะได้มีห้องน้ำเข้าเนาะ ก็เลยนะ ก็เลยต้องนะทำห้องน้ำเพื่อรองรับงานที่จะมีมาเรื่อยๆเนาะ งานเรื่อยๆ ในกรณีก็เราจะเคลียร์งานตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะ เสร็จก่อนแล้วก็จะพัก ก็เสร็จให้เสร็จก่อนแล้วก็จะพักผ่อน อันนี้ก็ต้นโพ ต้นโพประจำวัดนะ เพราะว่าตั้งแต่กำเนิดเกิดวัดมาก็จะมีต้นโพต้นนี้เป็นต้นโพประจำวัด ก็จะมีซากของศาลปู่ตา ซากของที่ญาติโยมนะไม่ใช้แล้วคือทิ้งเนาะ คือผุพังแล้วก็เอามาทิ้ง ก็ยังมีรกร้างอยู่ รกร้างว่างเปล่าอยู่ ก็ในส่วนนี้ก็สวนป่าของเราก็เกิดความร่มรื่นนะ เกิดความร่มรื่นสะอาดหูสะอาดตาไปได้ในระดับหนึ่งนะ ไปในระดับหนึ่ง ก็ตอนนี้เพราะว่าทุกคนร่วมด้วยช่วยกัน ทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดี ก็ทำให้งานสำเร็จและก็ลุล่วงไปด้วยดีนะทุกท่าน ก็อยู่ที่การร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันนะ ก็ในส่วนนี้ก็ให้ดูเนาะ การทำงานนะ พัฒนาวัดของเราโดยพระคุณเจ้าและก็ญาติโยมที่ร่วมกันอย่างแรงแข่งขันนะ ตั้งแต่เช้ามาจนถึงเวลาเย็นนะทุกท่านนะ ก็ในส่วนนี้ก็ขออนุโมทนาไว้นะ ไว้ ณ ตรงนี้ก่อนนะ สาธุ ขออนุโมทนา